มาใส่นี่เร็ว มา ไอ้นิกกี้มาหัวมันไม่ให้ใส่ไม่อยากจะมาเนี่ย นิกกี้หนูใส่ไม่ได้เอามามันหัวมันเล็กหนูหัวโตอ่ะใส่ไม่ได้หรอกหนูไปทำหัวเล็กมาก่อนดิอันนี้มันของลูน่าลูก เออหวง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 
Rid of the teddy bear. Thank you.
อ่ะนี่มันใส่ลูน่านี่มันไว้ใส่อย่างนี้นี่มันใส่ลูน่า มันอยากใส่อ่ะมันใส่ไม่ได้อ่ะ ใส่ไม่ได้เห็นไหมของลูน่าเขาลูก มาลูน่าถอดมาใส่ให้ซิกกี้หน่อย นะซิกกี้ใส่ได้เปล่า ซิกกี้ใส่ได้เปล่าถอดมาดิ ซิกกี้มาเร็วเดี๋ยวแม่ใส่ให้แยกกันแล้วแยกกันแล้วแยกกันแล้ว เฮ้ยมันใส่ได้ตัวเดียวนะเว้ยเฮ้ย มันใส่ได้แค่นี้แหละ ไอ้หัวโตไอ้มันทำหัวเล็กเนี่ยเนี่ยมันใส่ได้แค่นี้ ใส่ได้แค่ปากเนี่ยดูดิเห็นป่ะเนี่ย ก็มันใส่ได้แค่นี้แล้วจะทำยังไงอะใส่ไว้แบบนี้แหละซิกกี้ เออใส่เป็นหมวกเลยแล้วกันนะเออใส่เป็นหมวก ใส่เป็นหมวก ใส่หมวกไว้เออเนี่ยสวยดีเนี่ยเอออย่างนี้ก็ได้สวยไหม สวยไหมเนี่ย เออใส่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะพอแล้วนะตอนนั้นนะรอแล้วนะพอใจยัง เออไม่ต้องแย่งกันอ่ะใส่ไว้ใส่ได้แค่เนี้ย ใส่ได้ปะ กัดแม่งเลยเดี๋ยวใส่ไว้ใส่ไว้ ใส่ไว้